ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสามเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เป็นวันจันทร์นะเพื่อนก็มีการปิดอัปเดตไปคร่าวๆตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสิบเอ็ดโมงทุกคนประมาณ สอง ชั่วโมงด้วยกันนะครับ ก็มีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างครับทุกคนก็ในคลิปนี้นะครับจะทำการยืนยันแพ็คทั้งหมดนะครับผมเพราะว่าวันนี้นะครับมีแพ็คเข้ามาใหม่เยอะมากๆเลยผมรวมถึง สี่ แพ็คเลยด้วยกันนะครับก็จะมีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะผมการต้อนรับบอลโลกเป็นยังไงกันบ้างเรามารับชมกันในคลิปนี้เลยนะครับก่อนไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับพร้อมเปิดให้เราได้เชียร์กันแล้วไม่ว่าพรีเมียร์ลีกหรือฟุตบอลโลกและร่วมกิจกรรมแจกฟรีเยอะแยะมากมายสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะว่าเป็นการนับถอยหลังสู่ฟุตบอลโลกนะทุกคนก็จะมีแพ็คทีมชาติเข้ามาเรื่อยๆเลยนะทุกคนและวันนี้นะครับมีแพ็คทั้งหมดเข้ามาถึงสี่แพ็คเลยด้วยกันนะครับก็มาดูนะครับว่าในแพ็คทั้งหมดที่มาให้เปิดในวันนี้นะผมหรือว่าหลังการอัปเดตวันนี้นะครับจะมีแพ็คไหนเข้ามาใหม่กันบ้างนะผมสี่แพ็คที่พูดไปก็มีแพ็คไหนกันบ้างเรามารับชมกันเลยนะครับ เริ่มกันที่แพ็คแรกทุกคนเป็นแพ็คของ Epic ของอินเตอร์มิลานนะครับนำทัพโดยกองกลางตัวรุกอย่างสไนเดอร์นะครับ ต่อด้วยกองกลางตัวรับอย่างโลธามาเตอุสทุกคนแล้วก็กองหน้าตัวต่ำอย่างเดนิสเบิร์กแคมป์นี่นะครับเป็นสามตำนานของวัวใหญ่อินเตอร์มิลานทุกคนสำหรับแพ็คนี้นะครับก็ไม้เปิดแล้วหนึ่งครั้งทุกคนก็อาทิตย์นี้นะคนหรือว่าสัปดาห์นี้นะครับก็ไม้เปิดอีกหนึ่งครั้งนี่นะครับก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับทุกคนต่อด้วยแพ็คที่สองนะผมแพ็คของตำนาน Epic ของ เอ ซี มิลานนะทุกคนหรือว่าปีศาจแดงดำของ เอ ซี มิลานนี่นะครับนำทัพโดยกองกลางตัวรุกคนแรกอย่างเยินน้อยทุกคนโรนัลดินโญ่นะครับต่อด้วยกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ ทุกคนอย่างคาเรนเซดอฟทุกคนก็ปิดท้ายด้วยมาร์กอสคาฟูตำแหน่งแบ็คขวาหรือ อาร์ บี นี่นะครับก็เป็นสามตำนานของ เอ ซี มิลานนะครับทุกคนอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับเหมือนเดิมทุกคนคอมเมนต์คนไหนขอให้เปิดได้คนนั้นเลยกันนะครับ ต่อด้วยแพ็คที่สามเป็นแพ็คตำนานอีกเช่นเคยทุกคนแต่ว่าเป็นแพ็คของ เอฟ ซี บาร์เซโลนานะครับนำทัพโดยกองกลางตัวต่ำอย่างนักเตะเทวดายวนคัฟทุกคน ต่อด้วยเซนเตอร์แบ็กอย่างคาร์เลสปุโยนะผมแล้วก็กองกลางตัวรุกอย่างเดโก้นี่นะครับก็เป็นสามตำนานของ เอฟ ซี บาร์เซโลนาทุกคนที่ไม้เปิดในสัปดาห์นี้เช่นกันนะครับ สำหรับแพ็คนี้ก็ไม้เปิดแล้วหนึ่งครั้งเช่นกันนะทุกคนพูดง่ายๆก็คือสามตำนานสามแพ็คนี้นะคนหรือว่าสามแพ็คตำนานนี้นะครับเคยไม้เปิดแล้วแพ็คละหนึ่งครั้งด้วยกันทุกคนก็สัปดาห์นี้นะครับจะไม้เปิดอีกหนึ่งครั้งเช่นกันนะครับก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับทุกคนคอมเมนต์คนไหนขอให้เปิดได้คนนั้นเหมือนกันนะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับสามตำนานที่ไม้เปิดในสัปดาห์นี้ต่อด้วยอีกหนึ่งแพ็คก็คือแพ็คที่สี่เป็นแพ็คของ ฟีเจอร์นะทุกคนหรือว่า National Team Selection ของอิตาลีนี่นะครับก็ในภาพหน้าปกนี้นะครับนำทัพโดย จานลุจิดอนนารูมาทุกคนอิโมบิเล่และคริสเตนเต้นี่นะครับทุกคนทั้งหมดก็คือสิบเอ็ดนักเตะของทีมชาติอิตาลีนี่นะครับประมาณนี้ว่าสำหรับทัพอัสซูรี่นะทุกคนก็ปลอบใจแฟนบอลอิตาลีนะทุกคน ที่ไม่ได้ไปฟุตบอลโลกเลยนะผมก็สามารถเปิดได้ไม่อั้นนะทุกคนสิบเอ็ดคนสิบเอ็ดนักเตะสามารถเหมาได้เลยนะครับผมราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ทองทุกคนเหมาได้ทั้งสิบเอ็ดคนเลยนี่นะครับ ก็นำทัพโดยจานลุจิดอนนารูมาทุกคนบาเรล่านะครับบาสโตนี่อิโมบิเล่ เปเลกินี่ทุกคนโลคาเทลลี่นะครับโทนาเลียทุกคนแล้วก็มันชินี่ทุกคนเลโอนาร์โดบูนุชชีอะไรประมาณนี้นะครับก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับก็ไปซื้อนักเตะของทีมชาติอิตาลีในทุกคนก็ต้อนรับบอลโลกนะครับสำหรับตอนนี้เป็นการต้อนรับฟุตบอลโลกทุกคนอย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวเกมนะครับจะเอาแพ็คทีมชาติที่ไม่ได้ไปฟุตบอลโลกนะทุกคนมาเราได้เปิดกันก่อนนี่นะครับตอนนี้ก็มีมา สี่ถึงห้า แพ็คแล้วได้ผมก็แพ็คล่าสุดก็คือแพ็คนี้เลยผมแพ็คอิตาลีนี่นะครับและในส่วนแพ็คที่ได้ไปฟุตบอลโลกผมไม่ว่าเป็นในส่วนของอาร์เจนตินานะครับผมที่มีเลโอเนลเมสซี่อะไรประมาณนี้นะผมสำหรับอาร์เจนตินาก็ได้ไปฟุตบอลโลกนะทุกคนก็สำหรับแพ็คฟุตบอลโลกนะครับจะไม้เปิดอย่างแน่นอนเมื่อฟุตบอลโลกเริ่มแข่งเนี่ยทุกคนไม่ว่าจะเป็นเลโอเนลเมสซี่นะคนเลยก็โปรตุเกสอย่างคริสเตียโนโรนัลโดอะไรประมาณนี้นะครับก็จะมาอย่างแน่นอนเมื่อฟุตบอลโลกเริ่มแข่งนี่นะครับตอนนี้ก็ฟุตบอลโลกยังไม่เริ่มนะครับก็เปิดแพ็คที่ไม่ได้ไปฟุตบอลโลกไปก่อนเลยกันนะครับโอเควันก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวสารการต้อนรับฟุตบอลโลกอะไรนะครับทุกคนก็อยากให้แพ็คทีมชาติไหนมาให้เปิดกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับโอเคก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้เลยครับสำหรับแพ็คทั้งหมดที่มาให้เปิดในวันนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำการ สรุปรายละเอียดทั้งหมดของการอัปเดตวันนี้ให้แล้วกันนะครับทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนี่นะครับหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปหน้าจะมาทำการสรุปทุกอย่างนะผมสรุปว่าลงรายละเอียดการอัปเดตครั้งนี้ให้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับพร้อมเปิดให้เราได้เชียร์กันแล้วไม่ว่าพรีเมียร์ลีกหรือฟุตบอลโลกและร่วมกิจกรรมแจกฟรีเยอะแยะมากมายสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับกันในวันนี้นะครับในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมาและสนุกไปกับ ไลน์แอดนี้ได้เลย